สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณาและช่วยสนับสนุนโดยการสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิกสามารถดูล่วงหน้าได้สามตอนต่อวันวิธีการสมัครก็ง่ายๆครับกดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้นะครับสมัครมากันเยอะๆนะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้าเลยนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ หัวอยู่เฮากำลังสังเกตภูมิศาสตร์ของเทือกเขาจิงหยางจากด้านบนเส้นทางหลักของเทือกเขาจิงหยางมีลักษณะเป็นวงรีแม้ว่านี่จะเป็นครั้งแรกของเขาที่นี่แต่เขาก็ยังสามารถแยกแยะการกระจายของสัตว์วิญญาณได้คร่าวๆโดยอ้างอิงจากประสบการณ์ของเขากับป่าใหญ่ชิงโตสัตว์วิญญาณที่อ่อนแอกว่าและเล็กกว่านั้นอาศัยอยู่ใกล้ขอบนอกสุดของทิวเขาในขณะที่สัตว์ที่แข็งแกร่งกว่านั้นอาศัยอยู่ค่อนข้างลึกกว่าตราบใดที่พวกเขาไม่เข้าลึกเกินไปพวกเขาก็จะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากนัก ท้ายที่สุดแล้วกลิ่นของหมาป่าเงินสามารถแพร่กระจายออกไปได้ในระยะที่กำหนดเท่านั้นและไม่น่าจะไปถึงใจกลางของเทือกเขาได้การวางเลือดจำนวนมากของหมาป่าเงินไม่ได้สร้างปัญหาให้กับพวกเขาหรืออย่างน้อยก็ยังไม่ได้สร้างสัตว์วิญญาณส่วนใหญ่จะหนีหลังจากการตรวจพบกลิ่นเลือดของหมาป่าเงินสิ่งนี้ชัดเจนมากเมื่อหัวอยู่เฮาใช้การตรวจจับทางจิตวิญญาณของเขาเขาค้นพบว่าแม้แต่สัตว์วิญญาณพันปีบางตัวก็ยังหลบหนีได้หลังจากที่ได้กินเลือดของหมาป่าเงินเช่นนี้พวกมันเคลื่อนตัวเร็วขึ้นและเร็วขึ้นตามเส้นทางหัวอยู่เฮาควบคุมเครื่องสำรวจทุกพื้นที่อย่างรวดเร็วเพื่อขึ้นไปบนยอดเขาที่อยู่ใกล้เคียงภายในขอบเขตด้านนอกของเทือกเขาจิงหยาง เขาไม่กล้าใช้พลังวิญญาณมากเกินไปในขณะที่พวกเขาเข้าไปในสถานที่อยู่อาศัยของสัตว์วิญญาณเหล่านี้ หลังจากฟื้นฟูความสามารถบางส่วนจากยอดเขาแล้วเขาก็มองเข้าไปในระยะไกลเช่นเดียวกับเทือกเขาส่วนใหญ่ยอดเขาของเทือกเขาจิงหยางยิ่งสูงยิ่งใกล้กับศูนย์กลางที่เขาได้รับอย่างไรก็ตามไม่ใช่ทั้งหมดที่มีความลาดชันและมีบางส่วนที่มีความลาดเอียงไม่มาก ปริมาณของสัตว์วิญญาณที่อยู่ใกล้กับเส้นทางหลักนั้นมากกว่ามากพวกมันเปรียบได้กับสัตว์วิญญาณที่ชายแดนของป่าใหญ่ชิงโตอย่างไรก็ตามพวกมันไม่ได้เปิดเผยตัวเองเพราะเลือดของหมาป่าเงินหัวอยู่เฮ้านั่งขัดสมาธิบนพื้นและปล่อยให้ลมพัดใส่เขาอย่างนุ่มนวลเขาไม่ได้ชอบการผจญภัยเมื่อเขาพิงเครื่องสำรวจทุกพื้นที่ผู้หญิงทั้งสองคนไม่สามารถมองเห็นใบหน้าของเขาได้ ลำแสงสีทองส่องผ่านหน้าผากของเขาและดวงตาแห่งโชคชะตาก็เปิดออกอย่างเงียบๆโลกแห่งทะเลจิตวิญญาณของหัวอยู่เฮ้าประสบกับการเปลี่ยนแปลงที่สั่นสะเทือนโลกหลังจากที่เขาได้รับดวงตาแห่งโชคชะตาทั้งหนอนน้ำแข็งนิมิตไปหาจักรพรรดินีน้ำแข็งและเทพจอมเวทมรณะไม่สามารถควบคุมร่างกายของเขาได้อีกต่อไป เพราะดวงตาแห่งโชคชะตาเว้นแต่เขาจะอนุญาตถึงกระนั้นเขาสามารถควบคุมร่างกายของเขาเองได้ในทันทีด้วยความตั้งใจของเขาแม้ว่าเขาจะเชิญพวกเขาให้ควบคุมร่างกายของเขาก็ตาม ตอนนี้ที่เขาใช้ดวงตาแห่งโชคชะตามันไม่ได้เพิ่มความสามารถในการมองเห็นของดวงเนตรวิญญาณเมื่อเขาเปิดพวกมันรัศมีแห่งโชคชะตาก็ปรากฏขึ้นในใจของหัวยูเฮาความอ่อนไหวของเขาเพิ่มขึ้นอย่างมากทำให้เขาสามารถทำนายอนาคตได้ในระดับหนึ่งและได้รับการเตือนถึงปัญหาหรืออะไรดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้น อะไรนะดวงตาแห่งโชคชะตาปิดลงแต่แม้เมื่อหัวยูเฮาลืมตาปกติเขาก็ตกใจ เขาไม่ได้คาดหวังว่าจะเจออะไรแบบนี้เมื่อเขาใช้ดวงตาแห่งโชคชะตาเพื่อค้นหาเส้นทางแห่งโชคชะตา อันตรายและโอกาสมันไม่ค่อยชัดเจนแต่เขาสามารถสัมผัสได้ถึงอันตรายและโอกาสอย่างแน่นอนนี่มันเป็นเรื่องใหม่ซึ่งทำให้เขาประหลาดใจมากเกิดอะไรขึ้นกันแน่หัวอยู่เฮาเริ่มเครียดขึ้นแม้ว่าดวงตาแห่งโชคชะตาจะให้คำตอบที่ไม่ชัดเจนแต่เขารู้สึกว่าอันตรายมาก่อนโอกาสดูเหมือนว่ามีอันตรายมากมายรอเขาอยู่บนภูเขาที่ห่างไกลออกไปนี่เป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีอย่างไรก็ตามเขาจะไม่ถอยกลับเมื่อเขาอยู่ที่นี่แล้วนอกจากนี้ดวงตาแห่งโชคชะตาไม่ได้ทำให้เขารู้สึกถึงอันตรายร้ายแรงหัวอยู่เฮาดำเนินการวางกลยุทธ์ด้วยความระมัดระวังหัวอยู่เฮาช้าลงขณะที่พวกเขาเดินทางต่อไปอีกครั้งเขาอยู่ทุกๆสิบห้านาทีเพื่อทำการปรับเปลี่ยนในขณะที่พวกเธอขอเสนอขับผู้หญิงสองคนถูกเขาปฏิเสธไม่ให้เข้าควบคุมเครื่องสำรวจทุกพื้นที่เขาเพียงต้องการให้พวกเธออยู่ในสภาพการต่อสู้ที่เหมาะสมตลอดเวลา พวกเธอเห็นหัวอยู่เห้าระมัดระวังพวกเธอไม่กล้าพูดอะไรเป็นการดีที่จะระมัดระวังให้มากขึ้นแม้แต่กีกี้ก็ไม่รู้สึกรำคาญอีกต่อไปสองชั่วโมงผ่านไปพวกเขากำลังเดินทางไปยังยอดเขาที่สามนี่คือจุดหมายปลายทางสุดท้ายที่กำหนดโดยหัวอยู่เห้าสำหรับวันนี้พวกเขาจะค้างคืนบนยอดเขาในที่สุดพวกเขาก็พบปัญหาบางอย่างเสือโคร่งทองคำสองตัวที่มีการฝึกฝน สามพัน ปีได้หยุดยั้งไม่ให้พวกเขาไปข้างหน้าเสือโคร่งทองคำในเทือกเขาจริงอย่างนั้นแข็งแกร่งมากหัวอยู่เห้าสามารถเจาะเข้าไปในกระโหลกที่แข็งแกร่งของพวกเขาได้เพียงนิ้วเดียวและใช้กรงเล็บทองถึงแม้มันจะเสียชีวิตแต่ก็เสียเวลามากมายในการฆ่าพวกมันมันไม่ง่ายเลยที่จะทำให้ร่างกายที่ยืดหยุ่นของพวกเขาสามารถอยู่ในสภาพที่ดีที่สุดอยู่ตลอดเวลา หลังจากการเฝ้าสังเกตมาทั้งวันหัวยุงเฮาพบว่าสัตว์วิญญาณประเภทโลหะในเทือกเขาจริงอย่างนั้นแข็งแกร่งกว่าสัตว์วิญญาณทั่วไปอย่างไรก็ตามสัตว์วิญญาณประเภทอื่นๆก็ไม่ได้อ่อนแอไปกว่ากันมากนักพวกเขาเคยวิ่งเข้าไปในปีศาจนกธาตุลมที่มีการฝึกฝนนับหมื่นปีเช่นกันซึ่งเป็นสัตว์วิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุดที่พวกเขาเห็นในวันนี้แต่มันก็ยังกลัวกลิ่นของเสือโคร่งทองคำสองตัวนี้ สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าสัตว์วิญญาณประเภทโลหะมีอำนาจเหนือกว่าในเทือกเขาจริงหยางอย่างไร อย่างไรก็ตามหัวยูเฮาไม่ได้ยินเสียงจากสัตว์วิญญาณที่เขาต้องการพบจริงๆไม่มีสัตว์วิญญาณประเภทพลังจิตวิญญาณอีกต่อไปสัตว์วิญญาณประเภทพลังจิตวิญญาณนั้นหายากมากไม่ว่าจะมองจากส่วนใดของทวีปก็ตามโชคดีที่วันนี้เป็นเพียงวันแรกเท่านั้นหัวยูเฮายังคงมีความอดทนอยู่เขาตัดสินใจเดินเข้าไปในยอดเขาที่ห้าตามขีดจำกัดตามคำทำนายของดวงตาแห่งโชคชะตาเขาจะไม่เสี่ยงอีกต่อไปจากนั้นเขาก็จะเคลื่อนที่ในแนวตั้งฉากเพื่อค้นหาถ้าเขาไม่คืบหน้าในอีกห้าวันข้างหน้าเขาจะถอยท้ายที่สุดความปลอดภัยของพวกเขาเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งในที่สุดพวกเขาก็มาถึงยอดเขามีเหตุผลสำคัญสำหรับการเลือกพักผ่อนบนยอดเขาเครื่องสำรวจทุกพื้นที่มีความชำนาญมากที่สุดในการหลบหนีจากที่สูงมันสามารถเปลี่ยนลักษณะเป็นลูกทรงกลมได้มันสามารถกลิ้งลงทางลาดต่ำปานกลางได้มันไม่ง่ายเลยที่สัตว์วิญญาณจะไล่ตามพวกเขาแน่นอนว่าวิญญาจารย์ภายในเครื่องสำรวจทุกพื้นที่จะรู้สึกไม่สบายใจนักหัวยูเฮาไม่ได้จุดไฟแต่เขาก็ยังทำอาหารอร่อยๆให้ผู้หญิงก่อนหน้านี้หัวยูเฮาได้ดึงเนื้อซี่โครงที่อร่อยที่สุดจากเสือโคร่งทองคำจากนั้นใช้มีดสั้นพยัคฆ์ขาวของเขาตัดเนื้อบางๆออกเนื้อเสือโดยทั่วไปมีรสเปรี้ยวโดยปกติแล้วมันจะไม่อร่อยหากไม่มีวิธีการปรุงอาหารที่เหมาะสมเนื้อเสือสดมีรสชาติดีกว่าเนื้อธรรมดาแต่มีกี่คนที่มีโอกาสได้กินก่อนที่หัวยูเฮาจะหั่นเนื้อเสือสดเป็นชิ้นๆเขาได้เตรียมเครื่องปรุงไว้แล้วมันเป็นซอสรสเผ็ดแต่มันสดชื่นมากหลังจากหมักเนื้อเสือแล้วมันก็นุ่มมากไม่เพียงแต่รสเปรี้ยวและคาวหายไปเท่านั้นแต่ยังพัฒนารสชาติที่ดุร้ายอีกด้วยอย่างไรก็ตามหัวยูเฮาไม่ปล่อยให้พวกเขากินมากเกินไปเขารู้ว่าเนื้อเสือโคร่งดิบย่อยได้ยากแม้ว่าจะมีคุณค่าทางโภชนาการมากก็ตามเขาเอาซอสอีกอันมาทำสลัดเขาเพิ่มอาหารแห้งลงในสลัดซึ่งมีรสชาติที่น่ารับประทานกีกี้และจูจือค้นพบว่าความรักของทั้งสองสาวที่มีต่อหัวยูเฮาเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่พวกเขาลิ้มรสการทำอาหารของเขา เราจะทำอะไรกันดีในตอนกลางคืนหลังจากรับประทานอาหารเย็นแล้วทั้งสามก็นั่งเป็นวงกลมลมภูเขาเย็นมากในตอนกลางคืนและลมก็กระโชกแรงพัดผ่านทำให้เสื้อนอกเปียกอย่างไรก็ตามไม่ควรกางเต็นท์ที่นี่เพราะพวกเขาอาจจะพบกับสัตว์วิญญาณได้ทุกเมื่อ หัวอยู่เฮาชี้ไปที่ลูกบอลโลหะที่อยู่ข้างหลังเขาและพูดว่าเราทำได้แค่นอนในนั้นท่านสองคนพักผ่อนได้ข้าจะเฝ้าอยู่ข้างนอกหากมีการเคลื่อนไหวข้าจะแจ้งให้ท่านทราบทันที จูจือกล่าวว่าให้ข้ามาเปลี่ยนเจ้าตอนเที่ยงคืนนะ กีกี้เสริมว่างั้นก็คนสี่ชั่วโมงละกัน หัวยูเฮายิ้มและตอบว่าเอาละไม่ต้องกังวลท่านทั้งสองไปนอนเถอะข้าจะไปบอกท่านเมื่อถึงเวลาของพวกท่าน สาวๆกลับไปที่เครื่องสำรวจทุกพื้นที่และปิดประตูกระจกแยกตัวออกจากความหนาวเย็นภายนอกโดยสิ้นเชิงหัวยูเฮาพิงเครื่องสำรวจทุกพื้นที่แล้วนั่งลงแม้ว่าลมภูเขาจะเย็นเยือกแต่ก็ไม่มีความหมายสำหรับเขาเขาเป็นคนที่มีธาตุน้ำแข็งขั้นสูงซึ่งเป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับเขาในการฝึกฝนมากกว่าที่จะเป็นอันตราย เขาหลับตาและนั่งขัดสมาธิการตรวจจับทางจิตวิญญาณของเขากระจายออกไป และพลังวิญญาณของเขาก็ไหลเวียนอยู่ในสภาวะนั่งสมาธิของเขา นี่เป็นประโยชน์ที่สำคัญของการใช้ทะเลจิตวิญญาณที่สองของหัวยูเฮา เขาสามารถทิ้งสติสัมปชัญญะไว้ในห้วงทะเลจิตวิญญาณที่สองของเขา และปรับพลังวิญญาณของเขาเพื่อใช้การตรวจจับทางจิตวิญญาณ เพื่อรับรู้สภาพรอบตัวเขา เขายังสามารถพักบางส่วนของจิตใจของเขาในทะเลจิตวิญญาณขั้นต้น เหมือนหลับตาข้างเดียว ถ้าเขาค้นพบอะไรบางอย่างจิตใจของเขาสามารถกระตุ้นได้อย่างรวดเร็ว นั่นเป็นสาเหตุที่เขาไม่มีเจตนาจะขอให้พวกเธอช่วยเขาเฝ้ายาม ท้องฟ้าเริ่มมืดลงและแสงดาวก็หรี่ลง หมอกหนาทึบพัดผ่านทัศนวิสัยย่ำแย่ แม้ว่าความเย็นจะไม่มีผลกับหัวยูเฮา อุณหภูมิร่างกายของเขาต่ำกว่าอุณหภูมิภายนอกด้วยซ้ำ ธาตุน้ำแข็งขั้นสูงทำให้การฝึกฝนพลังวิญญาณของเขาดำเนินไปอย่างรวดเร็ว แต่รากฐานของเขาแข็งแกร่งมาก ไม่มีวิญญาจารย์ในระดับเดียวกันที่สามารถเปรียบเทียบกับเขาได้ในด้านนี้ น้ำเป็นรากฐานของน้ำแข็ง ธาตุน้ำในอากาศเป็นประโยชน์อย่างมากต่อการฝึกฝนของหัวยูเฮา นอกจากนี้พลังปราณธรรมชาติของสวรรค์และโลกยังทำให้การบำรุงเลี้ยงท่ามกลางภูเขาของโลกภายนอก การฝึกฝนของเขาจะเร่งขึ้นที่นี่ มีความรู้สึกที่ดีในการฝึกฝนลึกลงไปในภูเขา หัวยูเฮาสามารถสัมผัสได้ถึงทุกสิ่งที่เปลี่ยนแปลงภายในรัศมี ห้าร้อย เมตร และเขาก็ถอนหายใจกับตัวเอง ไม่น่าแปลกใจเลยที่สัตว์วิญญาณจะชอบอาศัยอยู่ในภูเขาลึกมีหนองน้ำหรือมีป่ามากกว่า พลังงานทางจิตวิญญาณได้รับการบำรุงอย่างมาก อะไรนะหัวยูเฮาตัวสั่น แม้ว่าเขาจะไม่ได้ค้นพบสิ่งใดด้วยการตรวจจับทางจิตวิญญาณของเขา แต่เส้นผมของเขายังคงลุก เกิดอะไรขึ้น หัวยูเฮาตกตะลึง อยู่ทำสมาธิทันทีเขาเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเขาเอง การเตือนอย่างกระทันหันและปฏิกิริยาตอบโต้ที่รุนแรงของเขาบ่งบอกว่าอันตรายที่ใกล้มานั้นน่ากลัวมาก เขาเคาะประตูกระจกสองครั้ง มันไม่ดังแต่ผู้หญิงก็สะดุ้งตื่น เราอาจจะมีปัญหาอย่าออกมา แต่เตรียมพร้อมที่จะโจมตีจูจือ ท่านต้องอยู่ในที่ควบคุมหลัก ถ้าของหมดไปไม่ต้องห่วงข้า แล้วกลิ้งลงเขาไปซะ ข้าจะหาทางหนีให้ได้ หัวยูเฮากล่าวเบาๆ ความสงบและความตึงเครียดในน้ำเสียงของเขาปลุกจูจือและกีกี้ให้ตื่นขึ้นอย่างสมบูรณ์ เจ้าค้นพบอะไร จูจือเปิดหน้าต่างกระจกและถามเบาๆขณะที่เธอพูด เสียงโลหะกระทบกันก็ได้ยินจากร่างกายของเธอ และกีกี้แล้ว พวกเขากำลังจะเตรียมปล่อยเครื่องมือวิญญาณที่น่ากลัวสำหรับการต่อสู้ หัวยูเฮาส่ายหัวเล็กน้อยและพูดว่า ข้ายังไม่แน่ใจ แต่จิตสัมผัสของข้าอ่อนไหวกว่าคนส่วนใหญ่มาก ข้าเชื่อว่าปัญหาใหญ่กำลังจะเกิดขึ้น หัวยูเฮาหายใจเข้าลึกๆ และพยายามสงบสติอารมณ์ แม้ว่าเขาจะมีพัฒนาการที่สำคัญในช่วงสองปีที่ผ่านมา แต่เขาก็ยังอยู่ที่อันดับที่ สี่สิบ เท่านั้น ในขณะนี้ เขาไม่สามารถเปรียบเทียบกับบุคคลที่ทรงพลังอย่างแท้จริงได้ การตรวจจับทางจิตวิญญาณของเขาเปลี่ยนจากการตรวจจับในแนวรัศมีวงกว้างเป็นการตรวจจับแบบทิศทางเดียวเมื่อหัวอยู่เฮ้าสแกนสภาพแวดล้อมของเขาการตรวจจับทิศทางเดียวอาจขยายไปเป็นหนึ่งกิโลเมตรถ้าเขาใช้ดวงตาแห่งโชคชะตานี่ไม่ใช่เวลาที่จะอนุรักษ์พลังวิญญาณดังนั้นเขาจึงเริ่มการตรวจจับทางจิตวิญญาณของเขาอย่างเต็มที่และสแกนทางลาดลงหน้าต่างสองบานของเครื่องสำรวจพื้นที่เปิดออกปืนใหญ่สีดำสองกระบอกโผล่ออกมาจากพวกมันลำกล้องของปืนใหญ่แต่ละกระบอกมีขนาดใหญ่กว่าหนึ่งร้อยมิลลิเมตรซึ่งทั้งคู่ดำเนินการโดยกีกี้ซึ่งถือปืนใหญ่ไว้บนไหล่แต่ละข้างจูจือนั่งอยู่ในที่นั่งควบคุมหลักพร้อมที่จะเคลื่อนย้ายเครื่องสำรวจทุกพื้นที่ในเวลาที่แจ้งให้ทราบ หัวอยู่เฮ้าไม่ได้ปล่อยเครื่องมือวิญญาณใดๆแต่เขาเฝ้าดูสภาพแวดล้อมของเขาอย่างเฉียบขาดเมื่อร่างกายทั้งหมดของเขาทำปฏิวัติเต็มรูปแบบสีหน้าของเขาดูหดหู่อย่างยิ่งก่อนจะพูดจบร่างที่เงียบงันกำลังรวมตัวกันอยู่บนยอดเขาจากทุกทิศทุกทางพวกมันไม่ได้ส่งเสียงแต่ภัยคุกคามที่มองไม่เห็นครอบคลุมหัวใจของหัวอยู่เฮ้าแล้วฝูงหมาป่ามันคือฝูงหมาป่าสีทองเรากำลังจะถูกล้อมรอบมีหมาป่าสีทองอายุอย่างน้อย หนึ่งหมื่น ปีสามตัวที่นำหมาป่าอายุมากกว่า หนึ่งร้อยถึงหนึ่งพัน ปีพวกมันจะมาที่นี่ในอีกไม่ถึงสามนาทีเตรียมพร้อมที่จะหลบหนีข้าเชื่อว่าพวกมันจะไม่สามารถต้านทานเครื่องสำรวจทุกพื้นที่ได้หากมันกำลังกลิ้งอยู่จูจือและกีกี้ตกตะลึงหมาป่าสีทองเหล่านี้เป็นหมาป่าประเภทโลหะแท้จริงแล้วพวกมันเป็นสัตว์วิญญาณภายใต้ธาตุโลหะแม้ว่าพวกมันจะไม่ทรงพลังเท่ากับสิงโตทองเสือเสือดำหรือหมีประเภทโลหะวิญญาณพวกมันก็เร็วกว่ามากและพวกมันก็เคลื่อนย้ายไปเป็นฝูงในเทือกเขาจิงหยางสัตว์วิญญาณประเภทโลหะทั้งหมดมีความสามารถในการต่อสู้มากกว่าสัตว์วิญญาณอื่นๆอย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสัตว์วิญญาณหมื่นปีสามตัวที่นำฝูงนี้มาแม้ว่าหัวอยู่เฮาและสาวๆจะไม่ถูกฆ่าง่ายๆขนาดนั้นพลังงานของพวกเขาก็จะหมดลงอย่างรวดเร็วอยู่เฮาเข้ามาสิมาถล่มพวกมันด้วยกันจูจือเรียกอย่างกังวล หัวอยู่เฮาส่ายหัวปฏิเสธไม่ข้าเข้าไปไม่ได้หมาป่าสีทองเหล่านี้ถูกส่งมาโดยหมาป่าเงินข้าสัมผัสได้ถึงรัศมีวิญญาณของหมาป่าเงินถ้าข้าจำไม่ผิดวงแหวนวิญญาณของหมาป่าเงินนี้น่าจะเหมาะสมกับวงแหวนวิญญาณที่สี่ของข้าไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับข้าข้าจะหาทางออกให้ไม่มันอันตรายเกินไปมีหมาป่าสีทองมากกว่าหนึ่งร้อยตัวอยู่ที่นั่นจูจือต้องการออกมาในขณะที่เธอพูดหัวอยู่ห้าวกดไปที่ประตูและพูดว่าข้ารู้ว่าข้าจะหนีไปได้อย่างไรแต่ถ้าข้าติดอยู่จริงๆข้าก็จะสามารถใช้เครื่องมือวิญญาณประเภทบินเพื่อหลบหนีได้ระวังตอนนี้ข้าจะส่งท่านทั้งสองคนขณะที่เขาพูดฝ่ามือของเขาก็เต็มไปด้วยผนึกเพชรแขนของเขาออกแรงอย่างมหาศาลและเทคนิคนกกระสาจับมังกรกับเคล็ดลับวิชากำลังภายในเฉียนเทียนได้ปลดปล่อยอย่างเต็มที่ร่วมกับความแข็งแกร่งทางกายภาพของหัวอยู่เฮาเขายกขาของลูกบอลโลหะขึ้นทั้งสองข้างแล้วผลักไปข้างหน้าในเวลาเดียวกันเครื่องสำรวจทุกพื้นที่ที่ขนาดหนักก็เคลื่อนตัวถอยหลังจูจือและกีกี้ก็ร้องออกมาพร้อมกันเสียงของหัวอยู่เฮาดังขึ้นในหูของพวกเขา ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับข้า แล้วพบกันที่จุดนัดพบของเราในภายหลัง ข้าจะไม่เป็นไร อย่าหันหลังกลับมา แค่กลิ้งไปเรื่อยๆ ยอดเขานี้ไม่กว้างนักดังนั้น เครื่องสำรวจทุกพื้นที่จึงสูญเสียการทรงตัวในทันที และเกือบจะกลิ้งหลุดออกจากด้านข้าง ความเด็ดขาดของจูจือปรากฏขึ้นในขณะนี้ ในขณะที่กีกี้ไม่พอใจหัวยูเฮามาก และต้องการตั้งคำถามกับการตัดสินใจของเขา จูจือได้ปิดหน้าต่างที่เปิดอยู่แล้วทั้งสองบาน ขาจากคนทั้งหกขาหดตัวลง และมียางจำนวนมากพุ่งออกมาจากเครื่องสำรวจทุกพื้นที่ สิ่งนี้ทำให้พื้นผิวของเครื่องสำรวจทุกพื้นที่มีความยืดหยุ่นมาก กลิ่นของมันถูกปกปิดโดยยางเช่นกัน เครื่องสำรวจทุกพื้นที่กลิ้งลงมาจากภูเขา และผู้หญิงสองคนที่อยู่ภายในก็กลิ้งไปกลิ้งมาภายในเครื่องสำรวจทุกพื้นที่ กลไกการป้องกันในเครื่องสำรวจทุกพื้นที่ก็มีผลในที่สุด พื้นที่ภายในถูกแยกออกจากชั้นผิวด้านนอก ซึ่งทำให้สปริงตรงกลางลดการกระทบกระเทือนอย่างรวดเร็ว และเพิ่มความเสถียรภายในเครื่องมือวิญญาณ หัวอยู่ห้าวโล่งใจ เมื่อเขาดูเครื่องสำรวจวิญญาณทุกพื้นที่กลิ้งลงมาจากภูเขา เขาไม่สามารถให้พวกเขาเห็นความสามารถบางอย่างของเขาได้ หากพวกเขาอยู่ใกล้ๆ เขาจะใช้กำลังน้อยกว่านี้ แต่เขาก็ไม่สามารถปลดปล่อยพลังทั้งหมดออกมาได้ เขาไม่ได้โกหกตอนที่เขาบอกว่า เขารู้สึกถึงการมีอยู่ของหมาป่าเงินหมื่นปี ในฐานะวิญญาจารย์ประเภทพลังจิตวิญญาณหัวอยู่เฮารู้ถึงความสำคัญของวงแหวนวิญญาณประเภทพลังจิตวิญญาณที่เหมาะสม และเขาไม่สามารถปล่อยโอกาสอันยิ่งใหญ่นี้ไปได้มิฉะนั้น มันจะพิสูจน์ได้ว่าเป็นเรื่องยากมาก ที่จะพบหมาป่าเงินอายุ หนึ่งหมื่น ปีในภายหลัง เนื่องจากความเฉลียวฉลาดของมัน ตั้งแต่เขาเริ่มฝึกแผนสุดยอดนักรบ เขาไม่เคยแสดงความสามารถเต็มที่เลยสักครั้ง แม้แต่ตัวเขาเองก็ไม่รู้ถึงขีดจำกัดของพลังการฝึกฝนในปัจจุบันของเขาอย่างไรก็ตาม วันนี้เป็นโอกาสที่ดีพอๆกับการทดสอบความสามารถของเขา เฉพาะเมื่อเผชิญหน้ากับภัยคุกคามที่แท้จริงเท่านั้น ที่สามารถปลดล็อกศักยภาพของเขาได้อย่างแท้จริง เขาไม่กลัวสัตว์วิญญาณหมื่นปี แม้ว่าจะเป็นธาตุโลหะ เขาก็เชี่ยวชาญในการต่อสู้กับคู่ต่อสู้จำนวนมากอยู่แล้ว ยิ่งกว่านั้น เขายังเติบโตได้ในสถานการณ์ที่เขาต้องเจอกับคู่ต่อสู้ที่มีจำนวนมากกว่า มิฉะนั้นจุดประสงค์ของแผนสุดยอดนักรบคืออะไร มือของเขาก้มลงข้างร่างกายของเขา และดวงตาของหัวยูเฮาเปล่งแสงสีทองสลัว ทองคำที่อ่อนโยนนั้นมีกลิ่นอายของความเข้มงวด มาได้เลย จิตใจของพลังงานของหัวยูเฮาอยู่ในสภาวะสูงสุด การตรวจจับทางจิตวิญญาณของเขาบอกเขาว่าเครื่องสำรวจทุกพื้นที่ได้ดึงดูดหมาป่าสีทอง สองสาม ตัวขณะที่มันกลิ้งลงไป พวกมันไล่ตามมันไป นี่เป็นส่วนเล็กๆของแผนของเขาตอนนี้ แผนของเขาคือการหันเหความสนใจของหมาป่าเหล่านี้ การทำให้หมาป่าวิ่งไปรอบๆ ทำให้พวกมันเกิดความสับสน และทำให้รูปแบบของพวกมันยุ่งเหยิง หัวยูเฮาโยนร่างสีน้ำเงินขึ้นไปในอากาศ หลังจากนั้นเสียงระเบิดดังก้องกังวานขึ้นกลางอากาศ แสงสีฟ้าอ่อนๆปรากฏขึ้นบนแขนซ้ายของหัวยูเฮาซึ่งเป็นร่องรอยของเทคนิคการระเบิดด้วยน้ำแข็งของเขา ศพของหมาป่าเงินกลายเป็นผงกลางอากาศและกระจัดกระจายกลิ่นเลือดเข้มข้นกระจายไปทั่วยอดเขาหากมีใครมีความปราณีในโลกของสัตว์วิญญาณที่ซึ่งผู้ที่เหมาะสมที่สุดคือกฎการเอาตัวรอดคนคนนั้นจะไม่สามารถอยู่รอดได้เมื่อมาถึงจุดนี้หัวยูเฮาได้ถอนความเห็นอกเห็นใจที่ซ่อนอยู่ในใจของเขาและทำให้ตัวเองเลือดเย็นมากขึ้นได้ยินเสียงหมาป่าหอนที่น่าสมเพชจากจุดกึ่งกลางขึ้นไปบนภูเขาเห็นได้ชัดว่าฝูงหมาป่าตระหนักว่าหัวยูเฮาค้นพบพวกมันแล้วเครื่องสำรวจทุกพื้นที่ที่กลิ้งออกจากภูเขาได้สูญเสียกลิ่นของหมาป่าเงินและไม่สนใจพวกเธออีกต่อไปฝูงหมาป่าไม่สนใจที่จะปกปิดตัวเองอีกต่อไปและพุ่งออกมาด้วยความเร็วที่เร็วที่สุดที่พวกมันไปถึงจุดสูงสุดเสียงดังก้องกังวานบนร่างของหัวยูเฮาและกล่องโลหะก็เริ่มปรากฏขึ้นพวกมันเปล่งแสงสีทองเข้มที่น่าขนลุกกล่องโลหะวางซ้อนกันบนไหล่แขนหน้าอกและหลังด้านข้างของขาเอวมีทั้งหมดสิบแปดชิ้นกล่องโลหะทุกชิ้นดูเหมือนจะค่อนข้างหนักและทำให้คนอย่างหัวยูเฮาดูจะสูงขึ้นในที่สุดหมาป่าสีทองตัวแรกก็ลอยเข้ามาในมุมมองของหัวยูเฮามันช่างแตกต่างจากหมาป่าสีทองที่พบในที่อื่นอย่างแท้จริงกล้ามเนื้อของมันยื่นออกมาใต้ขนที่เรืองแสงและทำให้มันดูแข็งแรงมากสายตากระหายเลือดจากมันถูกจับจ้องไปที่ร่างของหัวยูเฮาทันทีเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ